ขยี้อนิเมะขอเสนอ มหายุทธหยุดพิภพภาคที่ 6 สำนักเต๋า พลังไร้ขอบเขตนั้นเริ่มผ่านร่างหลินตงเมื่อเมล็ดพันธุ์ก่อตัวขึ้น และภายในความผันผวนก็คือแรงลับแรงที่อุดมสมบูรณ์และน่ากลัว นี่หรือแรงลับแรงความผันผวนที่คุ้นเคยนั้นถูกตรวจพบทันทีหลังจากคนที่อยู่ในรอบสัมผัสได้ ทุกคนก็ตกใจเพื่อให้สามารถปล่อยแรงลับแรงออกมาได้ จอมยุทธจะต้องกันเมล็ดพันธุ์แห่งแรงลับแรงให้สำเร็จ และการเชี่ยวชาญจนกันได้คนคนนั้นจะต้องมีทักษะแห่งแรงลับแรงในขั้น3เสียก่อนสำหรับศิษย์ส่วนใหญ่ที่จะไปถึงขั้นนั้นได้พวกเขาจะต้องฝึกฝนอย่างหนักหลายเดือน แม้แต่ศิษย์เอกอย่างเจียงเห่ายังใช้เวลาไปทั้งเดือนในการกั่นเมล็ดพันธุ์ แต่ภายใต้จมูกพวกเขาหลินตงกลับใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นในการกั่นเมล็ดพันธุ์ออกมา เจ้านั่นยังเป็นมนุษย์อยู่ไหม ศิษย์จำนวนหนึ่งพูดขึ้นหลังจากมองหน้ากันและกันพวกเขาไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็น ความรู้สึกไร้เรี่ยวแรงเริ่มปรากฏในตัวพวกเขา การฝึกหลินตงนั้นทำให้คนส่วนใหญ่ไม่สามารถรวบรวมความกล้าในการแข่งกับเขาได้ คนคนนี้เหลือจะทนจริงๆชายชราตาบอดเองก็ตกใจเหมือนกัน กับอัตราความน่าเหลือเชื่อที่หลินตงใช้กันเมล็ดพันธุ์แห่งแรงลับแรงแต่ที่เขาตกใจมากกว่าก็คือการที่หลินตงจัดการกับแรงขับไล่จากศิลาไร้ลักษณ์ได้ชายชราตาบอดรู้ดีถึงอำนาจของศิลาไร้ลักษณ์แม้ว่าตอนแรกศิลาไร้ลักษณ์จะขับไล่หลินตงด้วยสัญชาตญาณแต่ความแรงระดับนั้นศิษย์อย่างหลินตงไม่น่าจะสู้ได้ แต่หลินตงกลับแสดงความสามารถต่อต้านแรงผลักนั้นได้ไม่งั้นเขาคงไม่สามารถดูดซับแรงลับแรงมหาศาลและการเป็นเมล็ดพันธุ์ได้ไวแบบนี้ เขาทำได้กระทั่งต้านแรงขับไล่จากศิลาไร้ลักษณ์ ชายชราตาบอดเอ่ยขึ้นมา ศิษย์ใหม่นามว่าหลินตงผู้นี้สร้างความประทับใจให้กับเขาอีกแล้ว ภายใต้สายตาคนรอบด้าน หลินตงลืมตาขึ้นมา มีแสงสีเทาสว่างขึ้น ทำให้เขาดูแปลกประหลาดไปจากเดิม นิ้วมือของหลินตงไม่ได้แตะบนศิลาไร้ลักษณ์เขาจ้องมองศิลาก่อนมุมปากจะโค้ง หากนี่เป็นอาวุธล้ำฟ้าขั้นปานพิสูจน์มันก็จะถูกกำลาบโดยเขาแสงสีขาวก่อนหน้านี้ก็คือมาจากหินลึกลับวัตถุชิ้นนี้มีความสำคัญต่อเขาน้อยมากและไม่ค่อยแสดงอำนาจออกมาแต่ทุกครั้งที่สำแดงกลับทำให้ผลลัพธ์เหนือคาดตลอด หลินตงตรวจสอบเมล็ดพันธุ์แรงลับแรงขนาดเท่ากำปั้นนั้นบริเวณจุดดันเจียนช่างมีพลังมหาศาลและน่าจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าแรงลับแรง ผู้ฝึกจะต้องฝึกทักษะแรงลับแรงแล้วขั้น3ได้จึงจะกันเมล็ดพันธุ์ชนิดนี้ได้ ดูเหมือนทักษะของข้ามาถึงขั้น3แล้ว หลินตงคิดในใจ ขณะเอามือถู เขาพึงพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้มากเขาใช้ตาประทับเทวลิขิตกลืนกินกับหินลึกลับรวมด้วยกัน แต่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญสำหรับคนที่เน้นปฏิบัติอย่างหลินตงไม่เน้นทฤษฎีตัวหลินตงรู้แต่แรกแล้วว่าในการศึกษาเกี่ยวกับแรงรับแรงนั้นเขาเนี่ยศึกษาได้ไม่ยากเพราะเขามีตาประทับเทวลิขิตกลืนกินจากการคำนวณถ้าเขาขังตัวเองและฝึกฝนต่อหน้าศิลาไร้ลักษณ์ทั้งเดือนคงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาในการพัฒนาทักษะของหอชำระใจไปถึงขั้น7นอกจากนั้นศิษย์ที่สามารถไปถึงขั้นนั้นได้ตอนนี้มีเพียงเจียงเห่ากับศิษย์เอกอีก3คนเท่านั้น แน่นอนหลินตงไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่ที่ศิษย์ทั่วไปจะสามารถฝึกทักษะแรงรับแรงถึงขั้น3ได้ เมล็ดพันธุ์ที่พวกเขากันได้จะมีขนาดเท่ากับเมล็ดลูกท้อเท่านั้น มีหนำซ้ำคุณภาพของแรงรับแรงที่อยู่ในเมล็ดพันธุ์พวกเขายังเป็นรองเมื่อเทียบกับแรงรับแรงที่อยู่ในเมล็ดพันธุ์ของหลินตงอีกด้วยตอนนี้เขาได้ทำการฝึกทักษะแรงรับแรงเสร็จแล้วเขาไม่อยากทำต่อเพราะกลัวว่าจะทำให้ศิษย์หลายคนนั้นเสียกำลังใจไปมากกว่านี้ เมื่อเมล็ดพันธุ์แห่งแรงรับแรงการเป็นรูปเป็นร่างหลินตงก็ถอนมือออกมาจากศิลาไลลักษณ์ภายใต้สายตาจับจ้องมากมาย แล้วบนแท่นฝึกสายตามากมายยังคงมองไปที่หลินตง ส่งผลให้บรรยากาศรอบด้านเนี่ยชวนอึดอัดตัวหลินตงเองก็รู้สึกเหมือนกันแต่โชคดีที่สถานการณ์นี้ดำเนินได้ไม่นานหลังจากจ้องมองหลินตงคู่หนึ่งผู้คนก็กลับสู่ความจริงพวกเขาทำเพียงแค่ถอนหายใจและหลับตาฝึกต่อไปเมื่อเห็นว่าสายตารอบด้านเนี่ยหายไปแล้วหลินตงเองก็ถอนหายใจเหมือนกันด้วยความโล่งอกจังหวะที่เขากำลังจะถอยออกมาจากแท่นศิลาก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งเนี่ยดังขึ้นมาจนเขาต้องหันหลัง เมื่อดวงตาเนี่ยหันไปก็เห็นชายชราคนหนึ่งตรงหอศิลานั้น ดวงตาสีเทานั้นกำลังมองมาที่เขาขณะชายชราเนี่ย ทำเช่นนั้นหลินตงรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่กำลังถูกปล่อยออกมาส่งผลให้เขารู้สึกสนใจขึ้นมาหากโจทงรู้ว่าสถิติถูกทำลายโดยคนรุ่นหลังเขาคงประทับใจแน่ ชายชราพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นมากๆแต่มีคลื่นของความดีใจอยู่ด้วย หลินตงพอได้ยินแบบนั้นเขาเองก็ไม่ได้เพิกเฉยต่อชายชราแม้เขาจะไม่สามารถรู้ถึงคลื่นหยวนจากชายชราได้เขารู้ว่าชายชราคนนี้แข็งแกร่งกว่าผู้ดูแลหอทั้งสอง สมกับเป็นสำนักเต๋าเมื่อคิดมาถึงตรงนี้เนี่ยหลินตงเองก็อดชื่นชมในใจไม่ได้ที่แห่งนี้ต้องบอกว่ามีทั้งเสือซุ่มมังกรหมอบอยู่เต็มไปหมดพวกเขาเหล่านั้นต่างแข็งแกร่งทั้งนั้น การมีจอมยุทธน่ากลัวเหล่านี้หลบซ่อนอยู่ ก็ไม่น่าแปลกที่สำนักเต๋าจะยืนยงมาถึงทุกวันนี้หลินตงเองก็แสดงความเคารพต่อชายชราและพูดว่าศิษย์น้องใช้วิธีแหกคอกบางอย่างจึงสำเร็จไม่สามารถเทียบกับศิษย์พี่โจทงได้หรอกขอรับ ในโลกนี้มีเพียงผลลัพธ์เท่านั้นที่เป็นเรื่องสำคัญโจทงก็มีพรสวรรค์เหมือนกับเจ้านั่นแหละชายชราเอ่ยขึ้น หลินตงเองก็เกาหัวดูเหมือนศิษย์พี่โจทงจะเป็นอัจฉริยะตัวจริง เจ้ายังไม่เจอทักษะการต่อสู้ของตนเลยใช่ไหม ชายชราเอ่ยถามขึ้นมา หลินตงทำเพียงแค่พยักหน้าแบบเก้ๆกังๆที่นี่มีวิชามากมายแต่เขาไม่ถูกใจสักวิชา ดูเหมือนเจ้าจะทะเยอทะยานไม่น้อย หากเจ้ามั่นใจในตนเองก็จงตามข้ามาข้าจะพาเจ้าไปยังที่ที่โจทงเคยไปมาก่อน ชายชราตาบอดเอ่ยจบก็หันหลังเดินตรงไปยังส่วนลึกของห้องโถง การกระทำเขานั้น กลับไม่สนใจว่าหลินตงจะตามมาหรือไม่หลินตงเองก็ทำอะไรไม่ถูกพอเห็นแบบนั้นเขาทำได้เพียงแค่ตามไปเท่านั้น แต่คำพูดสุดท้ายทำให้เขารู้สึกสนใจชายชราขึ้นมามากขึ้น แม้เขาจะเพิ่งเข้าหอชำระใจ แต่เขาได้ยินชื่อของศิษย์พี่โจทงผู้ยิ่งใหญ่หลายครั้ง ดังนั้นเขาจึงมีความสนใจต่อตัวจอมยุทธที่ถูกยกย่องสูงสุดในใจของเหล่าบรรดาลูกศิษย์สำนักเต๋ามากเดินไปก็คิดไปหลินตงไล่หลังตามชายชราไปแบบติดๆฝีเท้าชายชรานั้นสม่ำเสมอไม่ช้าไปไม่เร็วเกินไปหลินตงก็ตามไปด้วยท่าทีสงบไม่มีความหงุดหงิดต่อความเชื่องช้านั้นแต่ดวงตาเขามองไปที่จมูกของชายชราคนนั้น หลังจากนั้นก็ทำให้เขารู้สึกเนี่ยจิตใจดำดิ่งลง จังหวะเดินที่ช้าหลินตงเดินอยู่ประมาณ1 ชั่วโมงในหอคัมภีร์ ก่อนชายชราจะหยุด การหยุดนี้ทำให้หลินตงเนี่ยเหลือบมองทันที ทันใดนั้นเขาก็เห็นว่าตรงหน้ามีม่านแสงคล้ายกับชาม ภายในนั้นปรากฏแผ่นหิน4แผ่นที่ตั้งอยู่ ชายชรายกฝ่ามือขึ้น ขณะวาดลงไปอย่างแผ่วเบา ลำแสงเหล่านั้นก็ถูกพุ่งยิงออกมาตัดผ่านม่านแสงจนเกิดเป็นรู นั่นพลังจิตงั้นหรือ หลินตงเนี่ยมองไปที่ปลายนิ้วของชายชรา ขณะลำแสงกำลังเปล่งประกายเขาตรวจพบพลังคุ้นเคยก็คือพลังจิต พลังจิตชายชราผู้นี้แข็งแกร่งกว่าที่เขาสัมผัสได้อีก ถ้าคลื่นจิตหลินตงเปรียบเสมือนน้ำพุสำหรับชายชราก็คงเป็นมหาสมุทรไม่มีทางที่จะเปรียบเทียบกันได้เขาน่าจะมุ่งมั่นฝึกฝนพลังจิตเป็นอันดับแรก เมื่อเห็นการกระทำชายชราหัวใจหลินตงก็เริ่มสั่นไหว เขาเข้าใจทันทีว่าทำไมจึงไม่รู้สึกถึงคลื่นหยวนจากร่างชายชรา ดูเหมือนชายชราตาบอดจะฝึกพลังจิตเป็นหลักและนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นจอมยุทธที่มีพลังจิตแข็งแกร่งขนาดนี้ ชายชราตาบอดไม่รู้ว่าหลินตงคิดอะไรอยู่เขาเพียงแค่แหวกช่องว่างออกจากนั้นก็เดินเข้าไปข้างในทีละก้าวหลินตงก็ตามไป หลังจากเข้าไปในม่านแล้วลำแสงก็เริ่มจางลงแรงกดดันลึกลับเริ่มขยายออกส่งผลให้หลินตงรู้สึกได้เมื่อรับรู้ถึงแรงปะทะนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้น ตรงจุดนั้นมีศิลาสีดำ4แผ่น มีหนำซ้ำยังมีแรงกดดันที่กระจายออกมาด้วยศิลาสีดำเนี่ยตั้งตระหง่านอย่างเงียบๆภายในม่านพลังนั้นดูราวกับอสูรร้ายยุคโบราณที่ปลดปล่อยความอันตรายออกมา รวมไปถึงแรงกดดันที่มากมายด้วย คัมภีร์ทั้งสี่นี้สูงใหญ่มากขนาดใหญ่มากกว่าคัมภีร์ทั่วไปเสียอีกนอกจากนั้นคลื่นพลังที่ซ่อนอยู่ยังน่ากลัวกว่าด้วย คัมภีร์ศิลาทั้งสี่แต่ละแผ่นมีวิชาทรงพลังอย่างยิ่งอยู่ภายใน พูดตามตรงก็คือ เป็นสุดยอดวิชาที่เป็นรองเพียงแค่คัมภีร์ต้าวางหวูเท่านั้นชายชราตาบอดพูดขึ้นหลังจากมองศิลานั้น ศิษย์ทั่วไปไม่มีโอกาสเรียนรู้วิชาเหล่านี้ตอนนี้มีเพียงศิษย์เอกทั้งสี่ในหอชำระใจที่เรียนรู้วิชาบนคัมภีร์ศิลาแผ่นแรกได้ แต่ในอีก3แผ่นที่เหลือยังไม่มีใครฝึกฝนจนเชี่ยวชาญได้แม้แต่คนเดียวสีหน้าหลินตงก็เปลี่ยนไปหอชำระใจเต็มไปด้วยอัจฉริยะมากพรสวรรค์แต่คิดไม่ถึงว่ามีเพียง4คนที่เรียนรู้คัมภีร์เหล่านี้ได้ คัมภีร์ทั้งสี่มีการจัดอันดับหรือเปล่าขอรับ หลินตงถามขึ้น ถ้าพูดถึงการจัดอันดับวิชาที่อยู่ในศิลาแรกเริ่มเรียนรู้ง่ายสุดแผ่นที่2มีกลเม็ดเคล็ดลับเพิ่มอีกเล็กน้อย ส่วนแผ่นที่3และ4คงไม่เกินไปที่จะบอกว่าโหดมาก ก่อนหน้าโจทงฝึกวิชาบนศิลาแผ่นที่3ส่วนแผ่นที่4เขาฝึกไม่สำเร็จในครั้งแรกที่มาที่นี่ชายชราตาบอดพูดขึ้นโอ้หลินตงเนี่ยเกิดแรงกระตุ้นเลยวิชาบนศิลาทั้งสี่นั้นโหดร้ายขนาดศิษย์พี่โจทงยังฝึกไม่สำเร็จ ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่มีพรสวรรค์ แต่วิชาที่สี่นี้มีความต้องการที่แปลกประหลาดอย่างมากชายชราพูดจบแล้วก็หยุดอยู่ตรงนั้นพร้อมพูดว่าวิชานี้เหมาะกับคนที่ฝึกทั้งขุมพลังหยวนและพลังจิตได้ดีทั้งคู่พอหลินตงได้ยินแบบนั้นวิชานี้มันเกิดมาเพื่อเขาชัดๆเจ้าลองดูก่อนจะตัดสินใจเลือกวิชาที่อยากฝึกนะ ชายชราเนี่ยบอกขึ้น เข้าใจแล้วขอรับ หลินตงก็ตอบด้วยความเคารพจากนั้นก็ก้าวไปข้างหน้ายืนอยู่เบื้องหน้าศิลาแผ่นแรกมีตัวอักษรสีดำราวกับโลหะ ตัวอักษรนั้นโบราณถูกสลักด้วยเครื่องเจียระไน กำปั้นพระเคราะห์ผ่าเผยดวงตาหลินตงนั้นอ่านอักษรนั้นที่ทรงพลังและป่าเถื่อน เขาเนี่ยตระหนักทันทีว่าคำเหล่านี้ดูเหมือนวิชาที่เหมาะกับจอมยุทธฝึกพลังกายโดยเฉพาะ นี่เป็นวิชาที่เจียงเห่ากสิทธิเอกที่เหลือฝึกอยู่สินะ หลินตงเนี่ยตาเป็นประกายเขาไต่ตองคู่หนึ่งก่อนจะเดินไปที่คัมภีร์ถัดไปคัมภีร์ต่อมาเป็นรูปกระบี่สีดำสลักอยู่บนนั้นมีไอหมอกตลบอบอวนรอบกระบี่พร้อมกับรังสีเย็นละเยือกกระบี่มืดมนก่อนฤทธิ์คำง่ายๆนี้กับสอดแทรกได้กลิ่นอายสถาน วิชานี้ต่างจากกำปั้นพระเคราะห์ผ่าเผยที่ใช้เพียงพลังกายทว่าความรู้สึกเย็นละเยือกและมืดมนนี้ราวกับมีหนอนแมลงชอนชัยตามกระดูก หลินตงเนี่ยยืนคิดครู่หนึ่งจากนั้นก็ส่ายหัว วิชามืดๆเย็นๆไม่เหมาะกับเขา เขาหันกลับไปโดยไม่รีรอก้าวไปที่คัมภีร์อันดับ3ศิลาแผ่นที่3ดูธรรมดามากมันทำมาจากหินสีเทารูปร่างเหมือนมนุษย์นั่งขัดสมาธิทว่าร่างนั้นกลับดูแห้งเหี่ยว เมื่อมองดูราวกับผืนดินแห้งแล้งแต่ก็ให้ความรู้สึกที่น่าตกใจ หลินตงเนี่ยจับจ้องร่างมนุษย์นั้นมองเห็นอักขระโบราณบนนั้นร่างเลิศล้ำเดียวดายชื่อนี้ฟังดูเนี่ยไม่พิสดารแต่กลับทำให้มีพลังงานบางอย่างส่งออกมานี่คือคัมภีร์ที่ศิษย์พี่โจทงเลือกฝึกสินะ หลินตงเนี่ยพูดขึ้น ร่างเลิศล้ำเดียวดายน่าจะเป็นทักษะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างผู้ฝึกฝน สำหรับหลินตงมีความขัดแย้งชัดเจนในเมื่อเขาฝึกวิชามังกรมรกตเทวะแล้ว และตอนนี้เขาก็ใช้ความพยายามอย่างมากในการเรียนรู้วิชามังกรมรกตเทวะ หากเขาเปลี่ยนความสนใจไปฝึกทักษะอื่นแล้วก็ คงไม่แคล้วทำให้ทั้งคู่เนี่ยพังทั้งหมดจากที่หลินตงเนี่ยจำคำพูดของชายชราได้เขารู้ว่าร่างเลิศล้ำเดียวดายเป็นหนึ่งในสี่วิชาที่ยอดเยี่ยมสุดในหอคัมภีร์นี้มีเพียงคัมภีร์ระดับ4ที่หลินตงยังไม่เคยเห็นเท่านั้น ที่เปรียบเทียบกันได้ นี่บอกได้ว่าวิชานี้ทรงพลังมากเพียงใด แต่หลินตง มีวิชามังกรมรกตเทวะแล้วหลังจากลังเลอยู่นานในสุดเขาก็ส่ายหัว ร่างเลิศล้ำเดียวดายอาจมีประสิทธิภาพแต่ใจเขาเลือกเขาขอเลือกมังกรมรกตเทวะประสานกายดีกว่าไม่ไกลออกไปนั้นใบหน้าชายชราเนี่ยพอเห็นภาพนี้ใบหน้าก็กระตุกพร้อมจ้องมองไปที่หลินตง ขาหลินตงหยุดอยู่ตรงคัมภีร์ศิราลำดับสุดท้าย เขาเนี่ยหายใจลึกก่อนเงยหน้าขึ้น บนแผ่นหินนั้นไม่มีตัวอักษรใดๆกลับมีเพียงดวงตาสีดำขนาดใหญ่สลักอยู่เท่านั้น หลินตงก็ตกใจเหมือนกันไม่เห็นดวงตานั้น เหมือนกับภาพที่กำลังจ้องมองมาทั่วร่างเขาทักษะวิชาการต่อสู้นี้น่ากลัวนิดๆแม้ว่าหลินตงจะเกิดความกลัวแต่ยังคงจ้องไปที่ดวงตานั้น บรรยากาศรอบด้านเงียบกริบหลังจากมองไปที่ดวงตานั้น2 นาที หลินตงพบว่าดวงตาบนคัมภีร์นั้นกลับกระพริบให้กับเขาการค้นพบนั้นทำให้หลินตงเนี่ยตัวชาแสงสีดำเรือนรางก็พุ่งออกมาจากดวงตานั้น สิ่งที่เกิดทำให้หลินตงเนี่ยตกใจทันใดนั้นขึ้นอยู่ในร่างก็เริ่มหมุนวน ไม่นานเขาก็พบว่าแสงสีดำไม่ได้ทำอันตรายเขากลับส่งข้อมูลบางอย่างให้เขาแทนในยุคโบราณมีสัตว์อสูรหายากชื่อว่าหว่างและมีดวงตาเพียงหนึ่งเดียวเมื่อมันลืมตาทุกอย่างในรัศมีพันลี้จะลาบพนาศูนย์เวลาผ่านไปจะถูกกัดกร่อนพลังชีวิตจะหายไป ข้อมูลยุคโบราณนั้นคำแล้วคำเล่าทำให้หลินตงเนี่ยสนใจวิชานี้มากขึ้น บนพื้นฐานข้อมูลที่ได้รับวิชาบนคัมภีร์ชื่อว่าเนตรอสูรเวิ้งว้าง ซึ่งถูกดัดแปลงมาจากสัตว์อสูรยุคโบราณที่มีชื่อว่าสูรหว่าง แม้ว่าหลินตงจะไม่เข้าใจถึงความเชี่ยวชาญในวิชานี้ จะทำให้เขาสามารถเข้าถึงระดับทำลายล้างทุกสรรพสิ่งในรัศมีการมองเห็นได้หรือเปล่า ข้อความก่อนหน้าไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการฝึก เห็นได้ชัดว่าวิชานี้เป็นสิ่งที่เรียกร้องจอมยุทธเข้ามาหา หลินตงหยุดอยู่ตรงหน้าคัมภีร์ลำดับสุดท้าย แล้วเหลือบตาขึ้นไปจ้องมองดวงตาสีดำนั้น ในตากระพริบเห็นชัดว่า ในใจกำลังสับสน เนตรอสูรเวิ้งว้างค่อนข้างน่ากลัว แต่หลินตงกลับไม่มีความมั่นใจเลยว่าจะฝึกสำเร็จไหม ถ้าเขาไม่สามารถเรียนรู้ได้ เขาต้องเสียเวลาไปมากมายกับการคว้ารมเท่านั้น ชายชราตาบอดก็รอการตัดสินใจของหลินตงแบบเงียบๆ บรรยากาศเงียบๆนั้นตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นเวลาครึ่งชั่วโมงผ่านไป ชายชราก็เห็นหลินตงถอยหลังกลับมา เขายอมแพ้สินะ ดวงตาชายชรานั้นมองไปกลับรู้สึกผิดหวัง มือนั้นสั่น แต่จังหวะนั้นกลับมีเสียงเหมือนใครบางคนกำลังนั่งลงทำให้ชายตาบอดที่รู้สึกผิดหวังก่อนหน้านี้ประหลาดใจขึ้นมา ที่หลินตงนั้นนั่งอยู่ต่อหน้าศิลา ผู้อาวุโสข้าจะฝึกวิชานี้ เสียงหลินตงเนี่ยดังเข้ามาให้เขาได้ยิน ชายชาราตาบอดเงียบไป พร้อมพูดว่ามีความเสี่ยงในการรู้วิชานี้อยู่นะ หากมีข้อผิดพลาดดวงตาเจ้าจะเหมือนกับข้าหลินตงเนี่ยตกใจมากกับคำพูดอีกฝ่าย ดูเหมือนชายชราตาบอดเคยฝึกเนตรอสูรเวิ้งว้างมาแล้ว แต่กลับล้มเหลวในการก่อนนั้น ในโลกนี้ไม่มีอะไรได้มาโดยไม่สูญเสียหลินตงนั้นพูดขึ้น ทุกคนต้องมีของตอบแทนสำหรับรางวัลที่ได้มา นี่เป็นเรื่องที่เขาเข้าใจมาตั้งแต่เด็กแล้วคำพูดจบลงหลินตงก็หลับตาลงช้าๆท่ามกลางสายตาชายชรานั้น โอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วครับ